ไปสักระยะหนึ่งครับ เสร็จแล้ว เฮาสับแหลกกันไป มันก็บ่แซ่บ ถ้ากินบ่เข้าเนื้อ แค่นี้เสร็จ ชึดชึดชึด พร้อมไปก้อยแล้ว สักครู่เสร็จ นี่ก็ถึงขั้นตอนการเฮ็ดลาบก้อยแล้ว อันแรกเลย ผมจะใส่ข้าวคั่วก่อน ใส่ลงไป ข้าวคั่วลงไป ตามใจชอบครับ นี่ก่อน อันนี้ก็ดีก็แถมมานะ ผมใส่ลงไป อันนี้เพี้ยต้มสุก ไปสุกผ่านการไฟ เดี๋ยวท้องเสีย ใส่ลงไป พริกนิดหน่อยครับ เผื่อคนบ่กินเผ็ด ใส่ลงไป โอเค เลือดนี่ก็พอมันเหนียวๆ ไม่ใส่เยอะนะครับ สูตรผมบ่ใส่เลือดหลาย ขาดไม่ได้ครับ ผงอร่อย ใส่คือเชฟกระทะห่าง ใส่ลงไป เติมน้ำปลาปรุงนิดหน่อย แล้วก็ผมจะหมักไว้นิดหนึ่ง เดี๋ยวก็ให้มันเข้าๆ กันแล้ว ผมจะมาคน รอ หลังจากหมักไว้สักนาทีหนึ่ง มาชิมเมื่อกี้เหมือนกัน เริ่มใส่ใหม่ ก็คือมันเฮาบ่เข้มข้น เฮาก็ใส่ได้ครับ เพี้ยใส่ลงไปอีกนิดหนึ่ง โอเคครับ เพี้ยเฮ็ดให้นัวนะครับ แต่ส่วนเลือดเนี่ย พอแล้ว สูตรผมมันคือบ่ใส่เลือดหลาย พริกเนี่ย แล้วคนชอบ ผมจะบ่ใส่อีกนะ จะใส่ลูกโดด เผื่อคนบ่กินเผ็ด เค็มบ่ น้ำปลาสักหน่อย ขาดไม่ได้ ความอร่อยอยู่นี่ สักหน่อย ปรุงแล้วอร่อยเลย ก็คั่วนิดนึง จะได้หอมๆ ครับ สูตรนี้บ่ขมหลายนะครับ เพราะว่าถ้าไผมักขมมักเค็ม มีแจ่วให้ด้วย มาปรุงกัน ก็คนๆ มันเข้าสักหน่อย เสร็จแล้ว ตอนสุดท้ายก็ใส่หอมครับ ใส่หลายแซ่บหลายนะหอม โรยหน้าไป โรยหน้าเข้าไป สุดท้ายก็ผักสะระแหน่ เฮาค่อยโรยนะครับ บ่ต้องใส่ขั้นตอนนี้ แล้วก็คนไป พร้อมรับประทาน กินก้อยด้วยกันครับผม เที่ยงนี้ แซ่บๆ อึ๊บ